สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้โมอยู่คนเดียวนะคะ แต่โมก็ยังอยากจะชวนเพื่อนๆลุยครัวอยู่ดีค่ะ วันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะทอดกันนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าปอเปี๊ยะทอดนี่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนเยอรมัน love และเห่อมากๆเลยนะคะ เวลาโมชวนเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะ เพื่อนๆจะ request ขอปอเปี๊ยะทอดทุกครั้งเลยล่ะค่ะ ร้านอาหารไทยที่เยอรมัน ร้านไหนถ้าไม่มีปอเปี๊ยะทอดปิดร้านไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วปอเปี๊ยะทอดสไตล์ของโมนี่ทำง่ายมากๆไม่ยุ่งยากเลยล่ะค่ะ โมรับรองการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเพื่อนๆจะต้องชอบใจแน่นอน
ว่าแล้วไปลุยครัวดูส่วนผสมกันเลยค่ะ สำหรับโมขาดไม่ได้เลยวุ้นเส้น ซึ่งโดยปกติแล้วโมเป็นคนที่ชอบทานวุ้นเส้นอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมเอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำก่อนนะคะ แผ่นใบปอเปี๊ยะทอดของเราค่ะ อันนี้โมซื้อที่เยอรมันจากร้านเอเชียช็อป แผ่นใบปอเปี๊ยะทอดที่นี่จะอยู่ที่บริเวณอาหารแช่แข็ง เพราะฉะนั้นโมต้องเอาออกมาให้ละลายตัวก่อน พอแผ่นปอเปี๊ยะทอดละลายตัวแล้ว เราก็จะดึงออกมาได้เป็นใบๆ ทีละชั้น ทีละชั้นบางๆอย่างนี้แหละค่ะ แต่ค่อยๆดึงนะคะเพื่อนๆ อย่าดึงไปพรวดเดียว เดี๋ยวใบมันจะขาดค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาผ้าชุบน้ำให้เป็นผ้าชื้นๆ มาวางทับบนใบปอเปี๊ยะทอดของเรา เพื่อใบปอเปี๊ยะทอดจะได้ไม่แห้งไม่แตกค่ะ มาเตรียมไส้กันเลยค่ะ เวลาเราทำไส้สำหรับปอเปี๊ยะทอดนี่ เราใส่อะไรลงไปก็ได้ที่เราชอบค่ะเพื่อนๆ อันนี้โมใส่ต้นหอมลงไป ใส่แครอท อย่างเช่นแครอทนี่เราจะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมตัวเล็กๆ หรือจะหั่นให้เป็นชิ้นยาวๆก็ได้ แล้วแต่ความชอบของเราเลยล่ะค่ะ อย่างที่บอกเวลาทำไส้ปอเปี๊ยะทอดนี่คือตามใจตัวเองได้เลย อันนี้โมใส่กะหล่ำปีลงไปด้วย ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยอาจจะใส่ถั่วงอก เห็ดหูหนู เห็ดหอม หรือหน่อไม้ลงไปอีกก็ได้นะคะ นี่โมใส่เห็ดสีน้ำตาลลงไปด้วยค่ะ ตอนนี้ที่เยอรมันขายเพียบเลยเห็ด แล้วขาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อสับ อันนี้โมใช้หมูสับนะคะ แล้วโมก็ใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำตะกี้ลงไป โมตัดวุ้นเส้นให้เป็นครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เพื่อเส้นวุ้นเส้นจะได้ไม่ยาวไป จะได้ห่อง่ายขึ้นค่ะ ตามด้วยแครอท กะหล่ำปีที่หั่นตะกี้ เห็ดสีน้ำตาล คราวนี้ปรุงรสชาติ ใส่น้ำมันงาลงไปก่อนจะเพิ่มกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยผงพริกไทยดำ แค่นี้อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆมหัศจรรย์สุดๆเลย นวดและผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้นี่โมใช้วิธีแบบนวดนวดเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพราะอย่างนี้จะทำให้ เนื้อแล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปนี่ ออกมา เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆเขาจะเกาะตัวกันง่ายขึ้นเห็นไหมคะ เกาะตัวอย่างนี้จะอร่อยมากขึ้น แล้วตอนที่เราเอาไปห่อนี่จะห่อง่ายขึ้นด้วยล่ะค่ะ คราวนี้มาห่อกันเลยค่ะ มีวิธีห่อสองวิธีที่โมทำนะคะ คือห่อแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ วางใบปอเปี๊ยะทอดเป็นสี่เหลี่ยมไว้ข้างหน้าเรา วางไส้ลงไปข้างล่าง อันนี้โมใช้น้ำเปล่าทาเป็นกาวเอานะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมุนทับขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้น้ำเปล่าเพราะไม่มั่นใจ ใช้ไข่แดงก็ได้ค่ะ แต่โมใช้น้ำเปล่ามัน work เหมือนกันนะคะ น้ำเปล่าทาซ้ายทาขวาลงไปบนใบปอเปี๊ยะทอด แล้วก็พับเข้ามา หมุนขึ้นไปอีกรอบนึง เอาน้ำแตะข้างบน แตะให้ทั่วนะคะ มันจะได้ปิดมิดชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมุนลงไปอีกทีนึง กดนิดหน่อย คราวนี้เสร็จได้วิธีแรกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันนะคะ เพื่อนๆจะได้เลือกได้ว่าจะใช้วิธีไหนทำ วิธีที่สอง โมวางใบปอเปี๊ยะทอดเป็นสามเหลี่ยมข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่วางไส้ตรงกลาง วางไส้ลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วพับสามเหลี่ยมข้างล่างขึ้นมา พับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ไส้จะอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำทาตรงใบปอเปี๊ยะทอดซ้ายและขวา ใช้น้ำทาเป็นกาวเหมือนกัน พับซ้ายพับขวาเข้ามา หมุนขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำเปล่าแตะข้างบนให้ทั่ว แตะให้ทั่วจริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมุนเข้าไป แล้วก็กดให้ปิดมิดชิด ตอนเราเอาไปทอดเขาจะได้ไม่เปิดตัวออกมาค่ะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย มีสองวิธีให้เพื่อนๆเลือกว่าจะทำแบบไหน จะดีมากเลยนะคะที่เรามีคนช่วยเราทำด้วย จะได้เสร็จเร็วค่ะเพื่อนๆ แถมสนุกอีกด้วยเวลาทำด้วยกันสองคนค่ะ แม่กับโมวันนั้นขยันทำกันเพียบเลยล่ะค่ะ และวันนั้นโมก็ลองทำไส้ที่เป็นสไตล์มังสวิรัติดูนะคะ โดยการที่โมเอาเต้าหู้ที่เป็นแบบสับๆมาทำค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเอาเต้าหู้มาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผัดเต้าหู้ ปรุงรสชาติทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะ ออกมาก็อร่อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ไม่อยากจะทานเนื้อสัตว์ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เพราะว่าตอนที่โมทานไปโมก็ว่า อืม มันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหมคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ วิธีห่อก็ห่อเหมือนกันเด๊ะเลยเลยค่ะ เราก็จะมีสองสไตล์ ใส่เนื้ออันนึง แล้วก็เป็นมังสวิรัติอันนึงค่ะ เอาน้ำมันใส่ลงไปในหม้อเยอะๆ แล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะทอดของเราลงไป เห็นไหมคะ ค่อยๆนะคะเพื่อนๆ พอเราเห็นว่าผิวของปอเปี๊ยะทอดนี่เริ่มกลายเป็นออกสีเหลืองๆทองๆแล้ว ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ เอาไปพักให้น้ำมันที่ทอดนี่ได้ไหลออกมา แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มหัศจรรย์มากเพราะง่ายและอร่อยจริงๆ เข้าสวนคุณแม่หวานนะคะ ไปเอาใบโหระพากัน เพราะว่าคุณแม่หวานบอกกับโมว่าใบโหระพาทานคู่กับปอเปี๊ยะทอดนี่อร่อยมาก แล้วจริงเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงความกรอบไหมคะ อือหือ ข้างนอกกรอบเบาบาง แล้วดูตัวไส้ข้างในสิคะเพื่อนๆ เต็มแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวลากัดเข้าไปข้างในแบบจะนุ่มกรอบอร่อยสุดๆ ทานกับ sweet chili sauce อือหือ หรือน้ำพริกศรีราชาก็ได้ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยล่ะค่ะ แล้วอย่างที่บอกทานกับใบโหระพานะคะ เพื่อนๆจะเข้ากันสุดๆเลย เชื่อไหมคะ เวลาโมทำปอเปี๊ยะทอดอันนี้ให้เพื่อนๆที่เยอรมันกิน เพื่อนๆเยอรมันร้องโอ้โห บอกว่าเป็นปอเปี๊ยะทอดที่อร่อยที่สุดกันในโลกเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำง่ายแล้วออกมาอร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอบอกว่ามันทำให้เราติดแล้วกินไม่หยุดค่ะ